เนื้อปลาสดมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ เราจะมาทำต้มส้มปลาทูใส่ใบกะเพราค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ ปลาทู ตะไคร้ หอมแดง พริกสด น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว ใบกะเพรา และก็ผักชีฝรั่งค่ะ เราจะมาทุบตะไคร้ก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเฉลียงค่ะ จากนั้นเราก็ทุบหอมแดงนะคะ ให้มีกลิ่นหอมของน้ำมันระเหยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกสดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาหั่นผักชีฝรั่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่หัวหอมตะไคร้แล้วก็พริกสดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เราตั้งน้ำสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือกับผงปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ จากนั้นก็ชิมรสชาตินะคะ เราจะต้มน้ำไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ พอรสชาติได้แล้วเราก็ใส่ปลาทูลงไปนะคะ แล้วก็ต้มเข้าไปสักพักหนึ่งค่ะ อย่าคนนะคะ เพราะเนื้อปลาเขาจะคาวค่ะ พอต้มเข้าได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ให้มีกลิ่นหอมของมะนาวนิดหน่อยค่ะ ที่เราใส่น้ำมะนาวลงไปเพราะว่าน้ำมะขามเปียกเขาจะมีรสเปรี้ยวอมหวาน แต่เราใส่มะนาวลงไปเพื่อที่จะให้มีกลิ่นของมะนาว แล้วก็ให้มีความเปรี้ยวโดดขึ้นมาค่ะ แล้วก็หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟ น่าทานมากๆเลยค่ะ หอมมากๆด้วยค่ะเรามาชิมกันเลยนะคะ วันนี้ต้มส้มซดน้ำร้อนๆค่ะ อืม เปรี้ยวสะใจ อืม เนื้อปลาสดมากเลยค่ะ หอมกะเพรา อร่อยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ใครไม่อยากพลาดเมนูอร่อยๆ กดติดตามเพจ More Delish ไอ จี underscore More Delish TikTok More Delish Official และกดติดตามช่อง More Delish กันด้วยนะคะ